สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินวิวเขาแปลงเล็ก จังหวัดนครนายกนะครับ วิวเขาสวยๆที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้ ก็คือแปลงนี้นะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จ หนึ่งไร่หนึ่งงาน โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาท พิกัดอยู่ที่ตำบลศรีนาวา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ก็จะมีหญ้าขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยๆเลยนะครับ สี่สิบห้า เมตร คูณ สี่สิบห้า เมตร ด้านหน้าติดถนนโครงการนะครับ เป็นถนนหินคลุก กว้างอยู่ที่ หก เมตร แยกจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าก็อยู่หน้าแปลง สามารถที่จะสร้างบ้านอยู่ได้เลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดได้ถมไว้แล้วทั้งหมดนะครับ ถมไว้นานแล้วก็สามารถที่จะทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ ก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านที่เรามองเห็นอยู่สองสามหลังนะครับ ทางด้านหน้าก็จะมีบ้านของเพื่อนบ้านอยู่นะครับ เป็นแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ วิวสวยเหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านพักอยู่อาศัยนะครับ มีวิวสวยๆ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นที่นานะครับ เป็นที่ของวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆ ก็จะไม่มีบ้านคนมาปลูกสร้างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เรามองเห็นวิวได้สวยๆ แล้วก็อากาศลมพัดผ่านเย็นตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งนะครับ ไม่มีอะไรมาบดบังอากาศนะครับ ไม่มีอะไรมาบดบังที่ลมจะพัดผ่านนะครับ เราไม่สามารถที่จะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมทางด้านในได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ก็จะมีหญ้าขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ถมไว้แล้วทั้งหมดนะครับ สามารถที่จะปลูกสร้างนะครับ ปลูกบ้านได้เลย การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาดนครนายก เก้า กิโล เขื่อนขุนด่านปราการชล สิบสี่ กิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แปดสิบสี่ กิโล ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ